สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหนึ่งนะคะ มาจากอรรถกถามิตจินติชาดก
ครับ สวัสดีครับ
เป็นเรื่องเล่าในพุทธศาสนาที่มาที่ไปก็น่าสนใจนะคะ คือพระพุทธเจ้าท่านเห็นพระเถระผู้เฒ่าสองรูปนะคะ ชอบผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ยอมมาเข้าเฝ้าสักที
ใช่ครับ แล้วท่านก็เลยหยิบยกเรื่องในอดีตชาติขึ้นมาเล่าให้ฟัง ก็คือเรื่องชาดกเรื่องนี้นี่แหละ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองสกัดแก่นคิดสำคัญสำคัญจากเรื่องนี้กันนะคะ
ครับ ดูว่าเราเรียนรู้อะไรได้บ้าง โดยเฉพาะเรื่องการผัดวันประกันพรุ่ง ความเกียจคร้าน กับเรื่องความรอบคอบปัญญา ผ่านเรื่องปลาสามตัวนี่แหละครับ ที่พระองค์เชื่อมโยงกับพระเถระสองรูปนั้น
น่าสนใจมากค่ะ เริ่มเรื่องเลยไหมคะ ในอดีตกาลนานมาแล้ว มีปลาสามตัว
ครับ สมัยพระเท่าพรหมทัตครองเมืองพาราณสี
ค่ะ มีปลาชื่อพหุจินตี อันนี้คิดมาก
ครับ แล้วก็อัปปจินตี ตัวนี้คิดน้อย
แล้วก็ตัวเอกของเรา มิตรกินตี คิดพอดีพอดี คิดเป็นมิตร หรือว่าคิดรอบคอบนี่เอง
ใช่ครับสามตัวนี้เขาอาศัยอยู่ในแม่น้ำแล้วก็พากันว่ายออกจากเขตป่า เข้ามาในเขตที่มนุษย์อยู่
พอเข้ามรานมิจินตีก็รู้สึกไม่ดีแล้ว เตือนเพื่อนเลยบอกว่า เฮ้ย ถิ่นมนุษย์นี่มันอันตรายนะ มีชาวประมง มีแห มีไซกลับป่ากันดีกว่า
แต่ว่าอีกสองตัวคือพหูจินตีกับอัปปัตจินตีไม่ยอมกลับครับ
ทำไมล่ะคะ ติดใจอะไรเอ่ย
ก็น่าจะติดใจรสชาติเหยื่อในถิ่นมนุษย์นี่แหละครับ คือมันคงหากินง่ายกว่าสบายกว่าก็เลยแบบผัดไปเรื่อย
อ๋อ แบบว่าเดี๋ยวค่อยไป พรุ่งนี้ค่อยไปอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ ไปวันนี้เถิด พรุ่งนี้ค่อยไปเถิด นี่คือสิ่งที่สะท้อนความเกียจคร้านการผัดวัน แล้วก็ความประมาทด้วยนะ คือมองข้ามคำเตือนของเพื่อนไปเลย
เพราะความสบายเฉพาะหน้าแท้ๆเลยนะคะ
ครับ จนเวลาผ่านไปตั้ง 3 เดือนนะครับ ก็ยังอยู่ในถิ่นมนุษย์นั่นแหละ
แล้วก็เกิดเรื่องจนได้นะคะ วันหนึ่งชาวประมงก็มาเลย มาทอดแห
ครับ มากันแต่เช้าเลย ทีนี้ปลาพหูจินตีกับอัปปะจินตีสองตัวนี้ว่ายนำหน้าไปหาอาหารไงคะ ก็ไม่ทันระวังตัวไม่ได้กลิ่นข่ายอะไรเลย
ครับ คือด้วยความที่อาจจะเคยชินหรือประมาทไปแล้ว ก็ว่ายเข้าไปตุ๊บ ติดในท้องข่ายเลยทันที
อ้าว แย่เลย ส่วนมิจินตีที่ว่ายตามมาข้างหลังเนี่ย ได้กลิ่นขายก่อนก็เลยรู้ตัว
รู้ว่าเพื่อนติดกับแล้ว
ใช่ครับ รู้ว่าเพื่อนสองตัวติดขายไปแล้วเรียบร้อย
ณ จุดนี้มิจินตีทำยังไงต่อคะ หนีไปหรือว่า
นี่เลยครับ คือความน่าสนใจ คือปัญญาของมิจินตี แทนที่จะหนีเอาตัวรอดคนเดียว แกกลับคิดช่วยเพื่อนครับ
โหใจดีจัง
ครับ คิดว่าเราจะให้ทานชีวิตแก่ปลาอันธพาลผู้เกียจคร้านคู่นี้ คือถึงเพื่อนจะเกียจคร้านจะประมาท แต่ก็ยังคิดช่วย
แล้วช่วยยังไงคะมันอยู่ในข่ายแล้วนี่นา
แกใช้แผนครับ คือใช้ปัญญาใช้กลลูบาย
กลอุบายยังไงคะเล่าหน่อยค่ะ
คือมิจินตีเนี่ยว่ายอ้อมไปที่ปากข่ายด้านนอกนะครับ แล้วก็แกล้งทำเป็นดิ้นแรงๆ ตีน้ำให้ปั่นป่วนเลย เหมือนกับว่ามีปลาตัวใหญ่มากกำลังพยายามพังข่ายแล้วก็หลุดออกไปได้
อ๋อสร้างสถานการณ์หลอก
ใช่ครับ แล้วยังไม่พอนะว่ายไปทำแบบเดียวกันที่ท้ายข่ายอีก เหมือนให้แน่ใจว่าชาวประมงต้องเชื่อแน่ๆว่าข่ายขาดปลาใหญ่หนีไปแล้ว
แล้วชาวประมงเชื่อไหมคะ
หนีไปแล้วจริงๆ
แล้วไงต่อคะ
ก็รีบสิครับ กลัวปลาตัวอื่นจะหนีไปอีก ก็เลยรีบช่วยกันจับปลายข่ายด้านหนึ่งยกขึ้น กะว่าจะรีบเก็บแห
อ้าวพอยกข่ายขึ้น
ก็เปิดช่องพอดีเลยครับ ปลาพหุจินตีกับอัปปจินตีที่ติดอยู่ข้างใน ก็ไหลหลุดออกจากข่าย ตกลงไปในน้ำรอดตายไปได้
โอ้โห รอดมาได้เพราะความฉลาดของมิตรจินตีแท้ๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เพราะอาศัยปัญญาและความเมตตาของมิจินตีล้วนๆเลย
ทีนี้เรื่องนี้มันไปเชื่อมกับพระเถระสองรูปนั้นได้ยังไงนะคะที่พระพุทธเจ้าเล่าให้ฟัง
ครับ หลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่องปลาสามตัวจบแล้ว พระองค์ก็ทรงเฉลยความเชื่อมโยงนี่แหละครับ คือหลังจากที่ทรงทราบเรื่องที่พระเถระสองรูป ผัดวันประกันพรุ่งไม่ยอมเดินทางมาเฝ้าเนี่ย พระองค์ก็ทรงเปิดเผยอดีตชาติให้ฟัง
ว่ายังไงคะ
พระองค์ตรัสว่าในอดีตชาตินั้นน่ะพระเถระผู้เฒ่าทั้งสองรูปนี้ ก็คือปลาพหุจินตีกับอัปปจินตีนั่นเอง
อ๋อที่คิดมากกับคิดน้อยแล้วก็เกียจคร้านประมาท
ใช่ครับ ส่วนตัวพระองค์เองในชาตินั้นก็คือปลามิตรจินตี ผู้มีปัญญาและมีความเมตตาที่ช่วยเพื่อนทั้งสองให้รอดพ้นจากข่าย
โหเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วพระองค์ก็ สรุปเป็นคำสอนไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ทรงตรัสเป็นพระคาถาสรุป ใจความก็ประมาณว่า ปลาพหุจินตีและอัปปจินตีติดอยู่ในข่าย แต่มิตรจินตีช่วยให้พ้นมาได้ ทั้งสามจึงกลับมาอยู่ร่วมกันในแม่น้ำนั้นอีกครั้ง
ก็คือชี้ให้เห็นผลของการกระทำนะคะใครทำยังไงก็ได้ผลอย่างนั้นแต่ปัญญาก็ช่วยแก้ไขสถานการณ์ได้
ถูกต้องครับ และที่สำคัญคือ ผลจากการที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเล่าเรื่องชาดกนี้ให้ฟังเนี่ย พระเถระผู้เฒ่าทั้งสองรูปนั้น ท่านเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง
เข้าใจแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ท่านได้บรรลุโสดาปัตติผลครับ ซึ่งถือเป็นขั้นแรกของการเข้าสู่กระแสพระนิพพานในทางพุทธศาสนาเลยทีเดียว
โอ้โหแสดงว่าการได้ฟังเรื่องอดีตของตัวเองนี่มันช่วยให้ตื่นรู้ได้จริงๆนะคะ
ครับ มันแสดงให้เห็นว่าการเข้าใจถึงผลของการกระทำในอดีต หรืออุปนิสัยเดิมๆของตัวเองเนี่ย มันทำให้เห็นหนทางที่จะแก้ไขปรับปรุงในปัจจุบันได้จริง
สรุปแล้วเรื่องนี้ให้ข้อคิดสำคัญมากๆเลยนะคะอย่างแรกเลยคือโทษของผัดวันประกันพรุ่งความเกียจคร้านการปล่อยปละละเลยตัวเองเนี่ยมันนำภัยมาถึงตัวได้จริงๆ
ๆ ครับ เทียบกับคุณค่าของการมีสติ ความไม่ประมาท ความรอบคอบ และก็ปัญญา ซึ่งไม่เพียงช่วยตัวเอง แต่ยังช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นได้ด้วย เหมือนอย่างที่มิจินติทำ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ความเมตตาด้วยนะคะ ถึงเพื่อนจะนิสัยไม่ดีแต่ก็ยังช่วย
ครับ ประเด็นนี้ก็สำคัญมาก แล้วก็อาจจะมีอีกมุมให้เราลองคิดต่อนะครับ
ค่ะ มุมไหนคะ
คือเรื่องนี้มันสะท้อนว่าอุปนิสัยเดิมๆของเราในอดีต อย่างความเกียจคร้าน การคิดน้อย หรือแม้แต่การคิดมากเกินไปเนี่ย มันอาจจะยังส่งผลต่อพฤติกรรมเราในปัจจุบันอยู่ด้วยก็ได้นะครับ
อืม จริงค่ะ เหมือนพระเถระส่งรูปนั้น
แต่ในขณะเดียวกันปัญญาหรือความตื่นรู้แบบมิจินติเนี่ยก็เป็นเครื่องมือสำคัญมากๆ ที่จะช่วยให้เราเท่าทันนิสัยเหล่านั้น ก้าวข้ามอุปสรรค หรือบางทีอาจจะพลิกสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีได้เลย
เหมือนที่มิจินติช่วยเพื่อนให้รอดจากความตายได้
ใช่ครับ คำถามชวนคิดทิ้งท้ายก็คือ ลองพิจารณาดูว่า การที่เราหันมาใส่ใจตระหนักรู้ถึงแบบแผนพฤติกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ ของตัวเองในปัจจุบันเนี่ย อย่างเช่น เอ๊ะ เราชอบผัดวันประกันพรุ่งเรื่องนี้จัง หรือ เอ๊ะทำไมเราตัดสินใจเรื่องนี้เร็วไป ไม่รอบคอบเลย การตระหนักรู้ถึงสิ่งเล็ก ๆ น้อยๆเหล่านี้ มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญดอกแรกที่จะช่วยให้เรารับมือกับปัญหา หรือความท้าทายที่มันใหญ่ขึ้นในชีวิตได้ดีขึ้นบ้างหรือเปล่า
อืม น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ การรู้จักตัวเองเข้าใจที่มาที่ไปของนิสัย อาจจะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติและรอบคอบมากขึ้น เหมือนมิจินตีนะคะ
ครับ ประมาณนั้นเลยครับ